สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
สสแพร่3คนอยู่ไหนคะพรรคเพื่อไทย มาดูประชาชนด้วยค่ะอีดอกน้ำท่วมเนี่ยมึงเคยเห็นหัวไหมสสแพร่3คนอยู่ไหนคะพรรคเพื่อไทย มาดูประชาชนด้วยค่ะอีดอกน้ำท่วมเนี่ยมึงเคยเห็นหัวไหม เนี่ย เงินส่วนตัวพวกกูเพื่อนๆกูทั้งนั้นที่กูเอามาแจกเนี่ย เห็นหัวไหมพรรคเพื่อไทย ในกี่คน5คน
3 หอน2
ออม2ไป เดี๋ยวเราไปบ้านอะไรห้อง
เอาไปแล้ว
2นะ2เอาเฮ้ยพี่เคน2น้อง โอเค ไป เรามาแจกข้าวผู้ประสบภัยน้ำท่วมกับพี่ดนัยนะคะน้องนิกด้วยคนค่ะวันนี้ นะคะ
อ่ะกล้องไม่จะถ่ายให้กูไปแจกเขาไป
มาแล้วค่ะ
บุ๊บเอานี่ไปไหว้บ้านอ่ะ
เดี๋ยวมาเก็บตังค์วันหลังเด้อ อันนี้แหละเจ้า
อุ้ยสวยและรวยจริง
กี่ชุดคะกี่ชุดเอาข้าวไหม ไม่เอานะโอเคค่ะ
อ่ะ
เอามาตั้งหลังซอยก็
เงินลดกับนะ
บอกไอ้ไหนๆออกมาเอาดูมันไก่ไง
กองไหนมาดังนอกเพ่
อ่ะเข้าใจมอบ
น้ำกันลึกไปติ๊ก
มันมีบ้าน มันใช่หลุมสองกอง
ทุกคนน้ำจะอยู่ประมาณนี้อันนี้ในหมู่บ้านสตางค์นะหมู่บ้านที่สตางค์เกิดเนี่ยพี่กับพี่ดนัย
ทำไมได้กินมะกรูด
เราแจกอาหารเสร็จแล้วนะคะแล้วเราก็เดินพยายามเดินออกมาจนเหนื่อยมากทุกคน
เพราะว่าเราเข้าไปไกลมาก
เพราะเราเข้าไปไกลมากเข้าไปไกลถึงหมู่บ้านข้างในเลยอะค่ะที่เราไปแจกมานะคะแต่ว่ามันก็ยังไม่เพียงพอนะเพราะว่ายังชาวบ้านนะยังไม่ได้รับ ไม่ได้รับครบเนาะเธอเพราะว่ามันเยอะไม่มีหน่วยงานไหนที่ยังเข้าไปนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเรามาใหม่เพราะมีคนมาสมทบทุนเราอีกนะคะเดี๋ยวเรามาใหม่เราจะลุยน้ำมาแบบนี้แหละนะทุกคนขอบคุณแรงใจแรงเชียร์ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ สู้ๆค่ะทุกคนน้ำท่วมแพร่67ค่ะ